ครับ สวัสดีครับ ช่อง lsm99 Sport นะครับ เมื่อคืนนี้ฮะ ก็บวกกันไปนะครับ ทั้ง 2 คู่เลยนะฮะ เชลซีนะครับ ถล่มบาสลีไป 6-0 นะฮะ โอ้โห สุดยอดมากนะฮะ ส่วนอีกคู่นะครับ เอเวอร์ตันสามารถมาเยือนนะฮะ เอาชนะฟลีตวูดทาวน์ไปได้ 5-2 นะครับ ถล่มทลายทั้ง 2 คู่นะครับ บวกกันเต็มเลยนะฮะ วันนี้ก็ยังอยู่รายการ ฟุตบอลลีกคัพอังกฤษนะครับ หรือว่าคาราบาวคัพนะครับ ครับผมคู่แรกนะครับลีกคัพอังกฤษนะครับ ลินคอล์นซิตี้นะครับอันดับ2นะครับของลีกวันนะครับเจอลิเวอร์พูลอันดับ4พรีเมียร์ลีกนะครับสนามแอนเนอร์สเตเดียมนะครับเวลาการแข่งขัน 01:45 นะครับลิเวอร์พูลมาต่อ2ลูกนะครับผลการพบกันทั้ง2ทีมนะครับเคยพบกันนะฮะลินคอล์นแพ้ลิเวอร์พูล 1-2 นะครับกระชับมิตรนะครับลินคอล์นซิตี้นะครับมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับของกุนซือไมเคิล แอปเปิลตันนะครับล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะ MK คอน 2-1 นะครับทำให้3นัดท้าย ทุกรายการชนะรวดนะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มมานะครับ นั่นหมายความว่าตัวหลักนะฮะอยู่กันครบนะครับลิเวอร์พูลนะครับของเจอร์เก้นคล็อปนะครับมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งบุกไปเอาชนะเชลซี 2-0 นะครับทำให้2เกมในลีกพรีเมียร์ลีกนะฮะคว้าชัยทั้ง2นัดนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามนะครับยังไม่มีมาติปนะครับแมตช์นี้นะฮะแล้วก็อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนนะครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับคาดว่านะครับคล็อปนะครับจะใช้ตัวผู้เล่นอย่าง แฮร์รี่เอเลียนนะครับทาคุมิมินามิโนะนะฮะเดียโก้โซต้านะครับเป็นสามประสานแดนหน้านะครับคง rotation นักเตะนะครับแต่ตัวสำรองก็ไม่ธรรมดานะครับสองทีมเนี้ยมันมีความห่างชั้นกันอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นนะครับแล้วก็ความต่างของนักเตะนะครับต่อให้ลิเวอร์พูลใช้ตัวสำรองมาก็ยังมีความห่างค่อนข้างเยอะนะครับมาตรฐานทีมนะครับระบบทีมนะครับลิเวอร์พูลก็ดูเหนือกว่านะครับส่วนลินคอล์นซิตี้วันนี้ก็คงมีการ rotation บ้างเหมือนกันนะครับแต่ก็คงแอบหวังเล็กๆว่าจะมาต่อกรกับลิเวอร์พูลได้บ้างนะครับ อยากเซอร์ไพรส์นะครับตีเสมอก็ยังดีนะแต่ประสิทธิภาพของทีมนะครับค่อนข้างต่างกันนะครับมาต่อ2ลูกนะฮะ แข็งแกร่งเกินไปที่ลินคอล์นจะรับได้นะครับ ดูแล้วแมตช์รายการนี้นะครับทีมใหญ่ๆช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาถล่มกันเละเลยนะฮะไม่พลาดเลยนะฮะ คือมาตรฐานทีมค่อนข้างสูงนะครับทีมใหญ่ๆตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ระบบทีมดีอยู่แล้วนะครับนักเตะสำรองก็แข็งแกร่งไม่น้อยนะครับอยู่ระดับเกรด A ทั้งหมดนะครับวันนี้มาต่อ2ลูกนะครับมองไงลิเวอร์พูลก็แข็งแกร่งนะครับ วันนี้นะคู่นี้นะครับให้ลิเวอร์พูลนะครับอยู่ลิเวอร์พูลครับน่าจะมี2ลูกครับน่าจะมี 2-3 ลูกเลยนะคู่ที่2นะครับบริสตอลซิตี้นะครับอันดับ2แชมเปี้ยนชิพนะครับเจอแอสตันวิลล่าอันดับ9พรีเมียร์ลีกนะครับสนามแอสตันเกตนะครับเวลาการแข่งขัน 01:00 นนะครับ แอสตันวิลล่ามาต่อปปนะครับผลการพบกันทั้ง2ทีมนะครับแอสตันวิลล่าชนะบริสตอล 2-1 นะฮะบริสตอลซิตี้เสมอแอสตันวิลล่า 1-1 นะครับแอสตันวิลล่าชนะบริสตอล 5-0 นะครับบริสตอลเสมอแอสตันวิลล่า 1-1 นะครับแอสตันวิลล่าชนะบริสตอล 2-0 นะครับบริสตอลซิตี้นะครับของกุนซือดีนโฮเดนนะครับมาด้วยระบบ 3-5-2 นะครับหลัง นัดล่าสุดนะครับเพิ่งบุกไปเอาชนะสโต๊กได้ 2-0 นะครับ ทำให้ 4 เกมที่ผ่านมานะฮะชนะรวดนะครับฟอร์มไม่ธรรมดาจริงนะฮะสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บติดทดแบนเพิ่มนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่านะครับมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับล่าสุดแอสตันวิลล่านะครับบุกอัดเบอร์ตันอัลเบียนไปลีก 3-1 นะครับในลีกครับรอบ 2 นะครับผู้จัดการนะครับดิวสมิธนะครับเตรียมส่งสมาชิกใหม่ล่าสุดนะครับ เบอร์ทานตาโอเล่นะครับอดีตปีกของเชลซีนะครับจากโอลิมปิกลียงนะครับเปิดเดิมสนามในแมตช์นี้นะฮะบิสตอฟนะครับผลงานระยะหลังนะฮะในทุกรายการนะครับกำลังกลับมาแรงนะฮะหลังชนะ 4 นัดรวดนะครับไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครใน 7 นัดนะครับที่ผ่านมานะฮะส่วนทั้งเกมในบ้านเนี่ยทำได้ดีมากนะครับส่วนวิลล่านะครับฟอร์มช่วงหลังนะครับในทุกรายการกำลังดีขึ้นนะครับเดินหน้านะครับชนะรวด 4 นัดนะครับทำให้สามารถนะครับกวาดชัย 6 นัดจาก 8 นัดนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับ 8 นัดที่ผ่านมานะครับ อีกทั้งเกมเยือนนะครับสามารถทำได้ดีขึ้นนะครับแต่แมตช์นี้นะครับเจอ บิสตอฟนะครับเจ้านกกังเขนนะครับกำลังห้าวนะครับบิสตอฟเล่นในบ้านเลยเขาค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับดูจากสถิติแล้วไม่ธรรมดานะเจอแอสตันวิลล่าก็ แอสตันวิลล่ามาเยือนนี่ไม่ชนะนะเสมออย่างเดียวเลย นะครับดูจากสถิตินะครับลองนะครับลองบิสตอฟได้นะครับคู่นี้นะครับลองได้ลุ้นเสมอนะครับลองครึ่งลูกก็ได้กินเต็มนะฮะโอกาสออกเสมอสูงนะครับแอสตันวิลล่าวันนี้ก็คง rotation บ้างนะครับ บิสตอฟเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก็คิดว่าบิสตอฟนะครับน่าจะเสมอได้นะครับวันนี้นะฮะ ครับผมวันนี้นะครับ ทีเด็ดของเรา2คู่นะครับคู่แรกนะครับอยู่ลิเวอร์พูลครับ กระชากวิญญาณนะครับคู่ที่2นะครับ อยู่เจ้าบ้านบิสตอฟนะครับยันเสมอได้นะครับครับแนะนำเว็บดีๆนะครับ @lsmgo บริการดี 24 ชั่วโมงนะครับฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ยังไงนะครับดูบอลให้สนุกนะครับ enjoy ไปด้วยกันนะครับมาติดไปนวมสักนิดหน่อยก็แนะนำเว็บเรานะฮะคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ